สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเดินทางกันบ้างครับ ผมจะพาเดินทางไปที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ก่อนไปชมบรรยากาศผมขอเล่าเรื่องราวให้ฟังสักเล็กน้อย พอดีว่ามีเพื่อนที่ทำงาน รู้ว่าผมชอบท่องเที่ยววัดครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดร้างหรือวัดไม่ร้าง วัดพระเกจิอาจารย์ วัดครูบาอาจารย์ ซึ่งผมเองนั้นก็ชอบเดินทางไปทั้งหมด เพื่อนผมได้เล่าให้ฟังว่ามีวัดร้างแห่งหนึ่ง อยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา ไม่ค่อยมีคนรู้จักกันนัก นอกจากว่าคนในพื้นที่เท่านั้น ผมก็เลยสนใจครับ และเพื่อนผมก็เลยเขียนแผนที่ให้ โดยมีคนในพื้นที่พาผมเดินทางไปล่วงหน้า ก็มีเด็กในหมู่บ้านครับ เดินนำทางผ่านร่องน้ำ การเดินทางไปแทบไม่น่าเชื่อว่าจะมีวัดร้างแอบอยู่ในป่า จากการสอบถามชาวบ้าน ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีพระเคยมาธุดงค์ปักกลดที่นี่ สภาพที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโคกครับ แล้วก็มีซากพระพุทธรูปส่วนพระเศียรและส่วนองค์ของพระพุทธรูป แล้วก็ยังพบเศษอิฐโบราณกระจายในพื้นที่บางส่วน สุดท้ายก่อนที่จะพาไปชมบรรยากาศ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถบอกชื่อวัดแห่งนี้ได้ ด้วยหลายๆสาเหตุ เชิญรับชมบรรยากาศกันเลยครับ
วิ่งหมา316 320พอดีเลยผม
ระวังมี
320 วัตต์ เฮ้ย
ระวังจะมีนั้นนะ
มีอะไร
สะเทือนสะเทือน อย่าตกใจล่ะเดี๋ยวตกลงไป
มีอะไรพี่
ทำไมลูก
ตกไปสิ้น โอ้แต่เขาก็มาทำนะ โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
หากเดเมจล่วงไป
ไม่ต้องพูดเลยถ้าล่วงอ่ะ
แต่น้ำไม่ลึกหรอกก็เป็นแค่เฉยๆเฉย
เหมือนกับวัดอะไรนะ
ไปทางนี้ เราลงตรงนี้แล้วก็มุด
ว้ายเนี่ย ลงตรงนี้ใช่ไหม
ลงตรงนี้ไปเลยไปเลยไปเลยลงตรงนี้เราก็ลงตรงนี้แล้วก็มุดเข้าไป เชื่อเนี่ยมาแล้ว
มุดไปทางเนี้ยเหรอ
อืม
แล้วก็ตัดเข้านู่นโคกนู้น
อืม มาทางนี้ เฮ้ย
ข้างไหนพี่
ทางขวาลงนี่ลงนี่
ลงนี่ก่อนใช่ป่ะ
อืม
คนมายิงนกตกปลาด้วย
คือตอนนั้นน้ำมันคงแบบ ถ้าน้ำท่วมนี่มาไม่ได้นะเนี่ยพี่
อืม
ว้าว สุดยอดอ่ะ ตรงกวงถ่ายรูปก่อน อันนี้คือ
ทำไมรู้สึกเย็นๆเท้าจัง
รั่วดิ
จริงไม่เย็นเลยเอา ดีดี ผมก็รู้สึกว่ารองเท้ามันแฉะ
หรอ
เอามา
หนาม
ดันออกไป
อุ้ยอีเต็มเลย
เริ่มเห็นอีกยัง
แล้วมันมีจุดเชื่อมทั้งหมดเลย ที่เราเดินเป็นรอยเชื่อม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 
ใช่
เก็บ